สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง มีรายงานว่ากู้ภัยทางหลวงเมืองอุดรธานีได้รายงานอุบัติเหตุ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณสามแยกนิคมอุตสาหกรรมขาเข้าอุดรธานีเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงชนท้ายรถหกล้อแล้วเสียหลักพุ่งเข้าชนบ้านเรือนประชาชน รถบรรทุกพ่วงคนขับได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลอุดร รถบรรทุกหกล้อรถเก๋งรถเก๋ง เอ็ม จี รถจักรยานยนต์ โดยผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่ารถบรรทุกพ่วงขี่มาจากทางขอนแก่นมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดร จนมาถึงจุดเกิดเหตุและชนเข้ากับท้ายรถบรรทุกหกล้อที่จอดติดไฟแดง แล้วเกิดเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนบ้านเรือนประชาชนส่งผลให้คนขับรถบรรทุกพ่วงได้รับบาดเจ็บ รถหกล้อเสียหลักไปชนรถเก๋งที่อยู่ข้างหน้าสองคันได้รับความเสียหาย พนักงานสอบสวนร้อยตำรวจเอกเจวัฒน์วิทยรติโชตระกูล พร้อมเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานกู้ภัยทางหลวงอุดร หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด กู้ชีพเทศบาลเมืองโนนสูงน้ำคำรถวิทยุ สี่สามศูนย์หก ตำรวจทางหลวงอุดรธานีเจ้าหน้าที่หมวดการทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดอุดรธานี ในเวลาต่อมาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุดรธานีได้ออกประกาศแจ้งหยุดจ่ายน้ำฉุกเฉินเนื่องจากอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลัก ส่งผลให้รถบรรทุกทับท่อประปาแตกบริเวณสามแยกนิคมอุตสาหกรรม โดยวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที จะมีการหยุดจ่ายน้ำฉุกเฉินเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุจนกว่าจะมีการเคลื่อนย้ายรถบรรทุกจากที่เกิดเหตุพร้อมกับทีมช่างประเมินระยะเวลาดำเนินการซ่อมและจะมีการประชาสัมพันธ์อีกครั้ง ผลกระทบเกิดขึ้นบ้านชัยพรตลาดโนนสูงขนส่งโรงพยาบาลมะเร็งบ้านหนองไผ่และบริเวณใกล้เคียงน้ำไม่ไหล การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุดรธานีขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้
อ่าขณะนี้เกิดเหตุ อุบัติเหตุที่ สามแยกนิคมอุตสาหกรรมนะครับ น่าจะ รถพ่วง สิบแปดล้อเหยียบท่อเมน ขนาดสองร้อยมมนะครับตอนนี้ น้ำที่ จ่ายไปทาง โนนสูงไม่ไหลนะครับ สภาพนะครับท่อแตก ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ